ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ ปัญหาของพุทธศาสนาในประเทศไทยเรานะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ เราก็จะเห็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ มีอลัชชีเข้าไปบวชแล้วก็ มุ่งในลาภสักการะนะครับ และสุดท้ายก็ ทำให้เสื่อมศรัทธานะครับ บางคนก็ศรัทธามากเลยนะครับ พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ก็เสื่อมศรัทธานะครับหรือบางคนเขาไม่ได้ศรัทธาอยู่แล้วเนี่ยเห็นอย่างนี้เขาก็ยิ่งซ้ำเติมนะครับว่าเอาไอ้พวกนี้ไปทำบุญอะไรเงี้ย โดนหลอกกันไปเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่ได้ศรัทธาเพิ่มขึ้นนะครับมีแต่จะ รู้สึกไม่ดีต่อพุทธศาสนานะครับเมื่อมันเกิดมาอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นที่ตัวบุคคลนะครับศาสนาไม่เกี่ยวนะ คำสอนพระพุทธเจ้ายังไงก็ยังดีเสมอเป็นนี่เป็นเรื่องของบุคคลเท่านั้นนะครับเป็นเรื่องของบุคคลที่เข้าไปทำให้เสื่อมเสียนะครับ จะมองอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ มันเป็นที่ตัวระบบโครงสร้างนะครับถ้า ระบบโครงสร้างเรายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ระบบการปกครองของสงฆ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ก็จะมีอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็จะมีอย่างนี้เรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ก็จะมีคนเนี่ยเข้าไปบวชเพื่อมุ่งลาภสักการะเนี่ยไม่ได้มุ่งที่จะปฏิบัติเพื่อพ้นจากทุกข์เนี่ยนะครับก็จะมีอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเข้าไปแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียอยู่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็น มีอยู่ในทุกประเทศนะครับแม้แต่ในสมัย หลังพุทธกาลเนี่ยประมาณยุคพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าปีเนี่ยยุคนั้นก็มีอลัชชีบวชเยอะแล้วนะครับพระวินัยก็เริ่มจะหย่อนกันไปนะครับ ยุคนั้นเนี่ยมีการล้างอลัชชีเลยนะครับมีการสังคายนามีการไล่สึกเลยนะครับอลัชชีนะครับอันนี้อลัชชีนี่คือยังเป็นพระอยู่นะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีที่แต่งตัวเหมือนพระแต่ว่าปาราชิกไปแล้วเนี่ยอย่าง หลายๆเคสที่เราเห็นเนี่ยนะครับอันนั้นคือไม่ใช่พระแล้วนะเขาไม่เรียกอลัชชีนะเขาเรียกว่าเรียกว่าไม่ใช่พระแต่นุ่งเหลืองห่มเหลืองนะครับอันนี้ อีกเคสหนึ่งแต่สมัย พระเจ้าอโศกเนี่ยอลัชชีความหมายของเขาเนี่ยคือ ยังเป็นพระอยู่นะครับแต่ว่า ทำผิดพระวินัยเรื่อยๆเพราะว่า ไม่มีความละอายนะครับแต่ยังไม่ไม่ขาดจากความเป็นพระนะครับนะ ฉะนั้นถ้าจะมองว่าเป็นที่ตัวบุคคลเนี่ย มันก็ถูกระดับหนึ่งนะครับแต่มันไม่หมดนะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของโครงสร้างของ ระบบ ของสงฆ์เลยนะครับ นั้นมันเป็นยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านวางไว้อยู่แล้วนะครับ เรื่องพระวินัยต่างๆเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ย การเอาพระวินัยเป็นหลักในการปกครองสงฆ์เนี่ย ไม่ได้ถูกนำมาใช้นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเอาก็ก็ก็ใช้พระวินัยอยู่แต่ถ้าไปดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ย หลายๆข้อนะครับไม่ไม่ได้เอามาใช้แล้วนะครับบางข้อเนี่ย ปรับเปลี่ยนกันเองว่าเป็นไปตามยุคสมัยด้วยซ้ำนะครับ ก็ควรจะปรับได้นะครับทั้งที่พระวินัยเนี่ยก็บอกไว้อยู่แล้วว่าไม่ควรทำนะครับ อย่างง่ายๆเลยหลัก เรื่องการรับเงินรับทองเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยข้อรับเงินรับทองเนี่ยอยู่ตั้งแต่ศีลสิบของเณรแล้วนะครับ เป็นแค่ศีลสิบของเณรเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญนะครับไม่งั้นมันจะไม่อยู่ในศีล สิบของเณรได้นะครับ ในในพระวินัยของพระเนี่ยก็มีอยู่แล้วเป็นศีลในปาฏิโมกข์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอาบัติที่ไม่ใช่อาบัติเล็กด้วยนะครับ เป็นอาบัติปาจิตตีที่เทียบเท่ากับฆ่าสัตว์นะครับ หรือว่าโกหกนะครับ พวกนี้เป็นอาบัติปาจิตตีนะครับก็อยู่ในศีลห้านี่แหละถ้ามองแล้วเทียบกับ ฆราวาสนะครับแต่สำหรับนักบวชเนี่ยข้อนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พระวินัยข้อเล็กน้อยนะครับไม่ใช่เป็นอาบัติทุกกฎหรือเป็นอาบัตินอกปาฏิโมกข์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยในไทยเนี่ยพระวินัยข้อนี้ หย่อนมากนะครับ บางคนก็ไม่บางท่านก็ไม่ถือเลยนะครับ ก็ว่าเอาก็รับกันไปแล้วก็ไปปลงอาบัติเอานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปลงอาบัติไม่ได้ปลงอาบัติไม่ตกนะครับเป็นอาบัติที่ต้องสละสิ่งของนั้นก่อนถึงจะปลงตกนะครับ งั้นก็ติดอาบัติอยู่งั้นแหละนะครับ และถ้าศีลวิสุทธิไม่มีเนี่ย การที่จะทำให้จิตจิตวิสุทธิหรือปัญญาวิสุทธิเกิดขึ้นเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับพระนะครับสำหรับฆราวาสก็เหมือนกันแต่สำหรับฆราวาสก็คือศีลห้านะครับ หรือในสมัยก่อนเนี่ยในในไทยเองเนี่ยก็เคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับ รอสี่ท่านก็เลยเอาเอาสายของพม่ามานะครับสายที่รักษาพระวินัยเนี่ยเข้ามา แล้วก็แยกนิกายมาเป็นธรรมยุตนะครับ ธรรมยุตรุ่นแรกๆเนี่ยนะสมัยหลวงปู่มั่นหรือสมัยลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ย ก็รักษาพระวินัยกันมาดีมากนะครับ ถึงขนาดว่า ในวัดเนี่ยยังไม่มีตู้ที่จะให้หย่อนบริจาคเงินเลยนะครับ เริ่มมีการเอาตู้มาวางเพื่อให้หย่อนเงินเนี่ยนะครับ ก็เป็นเป็นเรื่องกันเป็นเป็นเรื่องที่ท่านมองกันเหมือนกันว่ามันอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ มันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ จาก ที่รักษาพระวินัยกันมาดีๆเนี่ยยุคหลังๆเนี่ย ธรรมยุตเองเนี่ยก็ก็เริ่มหย่อนนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ แต่สำหรับหมู่คณะที่ยังรักษาดีอยู่ก็ยังมีนะครับแต่ว่า บางกลุ่มเนี่ยก็เริ่มหย่อนกันแล้วนะครับก็ไม่ใช่แค่ตู้บริจาคแล้วนะครับก็รับเงินรับทองกันมีบัญชีส่วนตัวกันตรงนี้เริ่มมีแล้วนะครับในยุคนี้นะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาให้เห็นกัน มากมายใน สมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุจริงๆเนี่ยนะครับ มันเป็นที่โครงสร้างใหญ่เลยนะครับ ก็คือต้อง ต้องใช้พระวินัยที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้นั่นแหละนะครับ ท่านวางไว้หมดแล้วเนี่ยดีอยู่แล้วถ้าปฏิบัติตามกันนะครับ เอาว่าถ้าพระเนี่ย รักษาพระวินัยจริงๆเนี่ย จะมีอลัชชีเข้าไปบวชเพื่อหาลาภสักการะไหมครับ ถ้าพระไม่รับเงินรับทองเนี่ยจะมีอลัชชีเข้าไปเพื่อเพื่อหาประโยชน์ตรงนี้ไหมครับ มันหาไม่ได้นะครับใครที่รับเงินรับทองเนี่ยแล้วสังคมมองว่าเอาเป็นพระที่ อันนี้เป็นอลัชชีนี่นะ ทำไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ไปทำอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเนี้ย มันก็จะไม่มีที่ยืนให้คนที่มุ่งลาภสักการะเนี่ยเข้าไปหาประโยชน์นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะครับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ พระรับเงินรับทองเอาไปสร้างนู่นเอาไปสร้างนี่นะครับจริงๆไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยนะครับการก่อสร้างต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องของฆราวาสนะครับเป็นเรื่องของคณะกรรมการวัดไวยาวัจกรจัดหากันมาค่าน้ำค่าไฟก็เป็นเรื่องของไวยาวัจกรทั้งนั้นนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันยุ่งยากมันลำบากนะครับ จริงๆไม่ได้ยุ่งยากเลยถ้าเคยถ้าเคยบวชอยู่ใน สำนักที่เขารักษาพระวินัยจริงๆเนี่ย นะครับเข้าไปเนี่ยสบายมากเลยนะครับสำหรับคนที่มุ่งที่จะปฏิบัติมุ่งที่จะศึกษานะครับ เข้าไปไม่ต้องไปวุ่นวายว่าเอาจะต้องไปหาค่าน้ำค่าไฟมาจ่ายที่กุฏิยังไงนะครับต้องไปรับกิจนิมนต์ยังไง ไม่ต้องคิดเลยครับเข้าไปเนี่ยมีแต่ ได้ศึกษาได้ปฏิบัตินะครับได้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า ได้ปฏิบัติได้เจริญกุศลนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งว่าอาจจะเป็นที่อะไรใครนะครับ สบายมากเลยนะครับถ้าได้อยู่ในกับหมู่คณะที่เขารักษาพระวินัยจริงๆเนี่ยเขาก็จะช่วยกันนะครับ ใครไม่สบายเนี่ยเขาก็จะช่วยกันหรือว่า ถ้าต้องไปโรงพยาบาลนะครับเขาก็จะมีระบบของเขานะครับ ก็คือมีก็คือเงินบริจาคญาติโยมนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่พระนะครับก็อยู่ที่คณะกรรมการที่เอาไว้ดูแลสงฆ์เนี่ยก็ใช้ตรงนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยจะก่อสร้างอะไรก็อยู่ที่คณะกรรมการนะครับ ถึงมันจะไปโกงอะไรกันมันก็อยู่ที่ฆราวาสไม่ได้เกี่ยวกับพระนะครับ พระก็สบายไปนะครับแล้วก็ไม่มีมันมันไม่มีจุดที่จะทำให้ เสื่อมเสียต่อพุทธศาสนาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าพระไปทำพระไปโกงเนี่ย มันก็ดูแย่กว่า คณะกรรมการที่เป็นฆราวาสของวัดไปโกงใช่ไหมครับ ใครที่ไม่เคยบวชนะครับอยากลองบวชดูเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับก็เลือกเลือกสำนักหน่อยนะครับ ก็เลือกสำนักที่เขารักษาพระวินัยนะครับแล้วก็เข้าไปดู แล้วก็ดูว่าอยู่ลำบากไหมนะครับอย่างตัวผมเองผมลองมาแล้วนะครับก็ออกมาพูดได้เต็มปากนะว่า อยู่ข้างในเนี่ยสบายมากเลยแล้วก็มีเวลาปฏิบัติมีเวลาศึกษาอย่างจริงจังเลยนะครับ ก็มันเป็นที่โครงสร้างเป็นที่ระบบนะครับเป็นที่สังคมนิยมนะครับ ถ้าเรายังมองเห็นถ้าเรายังมองว่าการ ผิดพระวินัยเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งจริงตรงนี้ก็ไม่ใช่เล็กน้อยนะครับ ถ้าเรายังมองอย่างนี้อยู่ถ้าสังคมยังมองอย่างนี้อยู่นะครับสังคมยังมองว่าการให้เงินพระเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอยู่เนี่ย เราก็จะเห็นอย่างนี้เรื่อยๆเพราะมันเป็นช่องว่างเป็นจุดที่ คนที่เขามุ่งปรารถนาลาภสักการะเนี่ยเข้าไปหาประโยชน์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสังคมเริ่มเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับหรือว่าในระบบการปกครองเนี่ยเริ่มมีการปฏิรูปนะครับเอาพระวินัยเข้ามาใช้ในการปกครองจริงๆเนี่ย รวมถึงการถือนิสัยนะครับแล้วก็พระวินัยต่างๆเนี่ย เราก็จะไม่เห็นอะไรแบบนี้นะครับในการถือนิสัยจะเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเราจะไม่เห็น พระที่พระวินัยยังไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับยังไม่แม่นพระวินัยออกมาตั้งสำนักแล้วก็มาทำผิดพระวินัยแบบนี้นะครับ อ่าโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ